สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ อากาศสดใส เป็นจั่งใดน้อ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเอา ปุ๋ยขี้งัว เอาปุ๋ยขี้งัวใส่ผัก เลยพาแม่มาเบิ่ง แตงกวางามงามกำลังเป็นหน่วย ปลูกบ่หลาย อันนี้คือการทดลองว่าสิปลูกได้กินคือเพิ่นบ่ เพราะว่าเป็นที่ น้อยน้อยเนาะ ลองปลูกเบิ่งว่า สิได้กินคือเพิ่นบ่หรือว่าสิเป็นเพลี้ยเป็นหนอน ก็เลย ปลูก เป็นทุกกิ่งเลยน่ะ ดูสิ เป็นทุกกิ่งเลย มีอยู่จักต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามต้น จะเป็นทุกกิ่งเลย ถ้าได้ผลก็สิปลูกต่ออีก ก็สิปลูกตามหลุมนี่แหละ เอาหลุมเดียวกัน เอาข้างข้างกัน เพราะว่าบ่ต้องไปเฮ็ด บ่ต้องไปเฮ็ด หลายเนาะ บ่ต้องไปเฮ็ด ข้างหลายข้าง รดทีเดียวได้ ทั้งเบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่เลย ต่อไปก็สิเอามาปลูกอีก มาเพิ่ม อันนี้ได้กิน อันหนึ่งกำลังเป็นดอกเป็น เอ้อ เป็นหน่อ เอ๊ย เป็นเบี้ยเนาะ ขึ้นมาก็สิได้กิน ต่อต่อต่อกันไป ก็สิเอา มาปลูกอีก รู้สึกว่า ได้ผลดี อ้าว <laughs> ตัวนี้ก็มาด้วย <laughs> ตัวดื้อ อยากรู้อยากเห็น วันนี้จะไปใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยขี้งัว ใส่ปุ๋ยขี้งัวใส่ผักกาด ผักกวางตุ้งบ่แม่นผักกาดผักกวางตุ้ง พู้นน่ะ โหดูดูดูน่ะ ยังไม่เห็นนะนี่เพิ่งเห็น รดรดน้ำแต่ไม่ได้ดู อีกวันสองวันก็ได้เก็บ ถ้าปล่อยลูกใหญ่กว่านี้มันจะนั่นเนาะ กินลูกพอดีพอดีมันจะอร่อย ไปเก็บ เอาปุ๋ยไปใส่ เอาฝุ่นขี้งัวไปใส่ผักก่อน แม่เพิ่นว่า แม่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะ แม่เพิ่นพาทำ ใส่ปุ๋ยฝุ่นขี้งัวจะใส่ตอน ตอนแลงจะดี อันนี้คือ พริกกำลังแตกยอด เขากำลังแตกยอด เขาบอกว่าทำสาวให้พริกเนาะ นี่กำลังแตกยอดออกดอก เดี๋ยวก็ได้เก็บอีกแล้ว ช่วงตรุษจีนเนาะบ่มีเวลาปลูกผัก เดี๋ยวจะหาอะนั่นมาปลูก ไปใส่ปุ๋ยกันดีกว่า ใส่ฝุ่นขี้งัว สะเดากำลังยอดแตก ให้อีกนิดนึงจะได้มาเก็บ ผักสะเดา อันนี้จะบ่ค่อยขมปานใด ลวกกินกับพริกเนาะ ลวกกินกับพริกปลาแห้ง พริกป่นปลาทู จะอร่อยมาก ก่อนจะไป พาไปทัวร์เลย <laughs> พาชมพืชผัก ที่หน้าบ้าน ไปเลยค่ะ กุหลาบออกดอกดีดี กำลังตุ่มๆ กล้วย อันนี้คือกล้วย กล้วยเบาเนาะ คนภาคทางบ้านเขาสิเอิ้นกล้วยเบา แต่ว่าทางคนไทยเขาจะเอิ้นว่า อั่น กล้วยไข่ ปลูกอิหยังไว้เนาะ ได้กินได้เก็บ นู่นน่ะ เดี๋ยว เอ่อ ใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นขี้งัว ใส่ผักแล้ว ก็รดผักแล้วก็สิมาเก็บผักนี่ไปกิน ไปเก็บไว้ เพราะว่าเขาจะเป็นดอกหลายกว่านี้เนาะ อันนี้ปลูก เดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้ขยายแปลงอีกแล้ว ใหญ่แล้ว ผักกาดขาว อันนี้คือผักกาดขาว เห็นไหม ผักโขมเยอะมากเลย อันไหนที่มีประโยชน์จะพยายามปลูกให้ได้ อู้ รถไฟมา รถไฟจะวิ่งทั้งวัน เป็นช่วงๆเนาะ ชั่วโมงหนึ่งจะสองคัน สองขบวน บางทีก็สามขบวน ผักสวยงามมาก กำลังงาม เป็นผักที่มีประโยชน์ กินง่ายเนาะ แต่ว่าถ้าเก็บนี่วันเดียวก็หมดนะ เพราะว่าทางนี้จะกินผักเก่ง นี่ยังบ่ถึงเวลาให้ ให้พี่ๆน้องๆเก็บไปกิน <laughs> ต้องให้ใหญ่กว่านี้ก่อน ถ้ากินก็วันเดียวแหละ เพราะว่าเป็นผักที่กินง่ายและอร่อย จะทำเมี่ยงกิน ทำเมี่ยงเนาะ ลวกหมู ทำพริกน้ำปลามะนาว แล้วก็ผ- ผสมผสานละทุกๆอย่างเข้ากัน พริกน้ำปลา แล้วก็ลวกเส้นหมี่เนาะ ลวกเส้นหมี่ หมูยอ หมูลวก แล้วก็เอาผักอันนี้ไปห่อ ใส่น้ำพริกน้ำปลามะนาว โอ้ย อร่อย อร่อยมาก จะกินได้กินอร่อยแล้วก็เหมือนคล้ายๆผักกาดขาวเลย จะมีสอง สองแบบ แบบนี้ใบเรียบ แบบนี้ใบ ยิกยิก โอ้ยจะได้ไปใส่ฝุ่น ผักมื้อนี้ค่ะที่มาเว้า <laughs> ปลูกเล็กๆน้อยๆเอาไว้กิน แต่คงจะบ่ได้ขายดอกเพราะว่าเป็นพื้นที่นิดเดียวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝุ่นขี้งัว จะเอาไปใส่ผัก ใส่ผักไปด้วย อันนี้ไม่ใส่เพราะว่าเขาเพิ่งโต เพราะว่าใส่ก่อนแล้ว อันนี้จะใส่รองพื้นไปก่อน เดี๋ยวเขาก็ได้เก็บ หอมก็ใส่ไปแล้ว ไม่ได้ใส่ปุ๋ย พืชผักสวนครัวผสมผสานเนาะ อันนี้จะเป็น มะม่วง มะม่วงแอปเปิ้ล เขาติดดอกติดผลเยอะมาก นะ เวลาเพิ่นเป็นหน่วยเฮ็ดจั่งใดนี่ สิเอากิ่ง <laughs> สิเอาไม้ได้ค้ำ อู้ ดกขนาดเลยนะ น่ะ ไม่ใช่ว่านกน้อยๆ ดกจริงๆ น่ะ สวยงามมาก สวยงามจริงๆ ปลูกอะไรเห็นผลเนาะ เห็นผลอะไรก็ได้กินได้เก็บ มันก็มีความสุขนะ เข้าสวนมาก็ได้ อันนี้จะมาใส่อันนี้ ปุ๋ยขี้วัว มาใส่ แม่จะพาทำเอาใส่แต่ตอนเย็นนะ ตอนเช้าจะไม่ใส่ แม่กลัวว่ามันจะเค็มเนาะ แล้วมันก็จะเฉา แต่วันนี้ตรงนี้จะไม่แดดไงก็เลยเอามาใส่ อันที่จริงก็คงจะใส่ได้ทุกเวลาแหละ คิดว่าเนี่ย ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะได้เก็บแล้ว โตไวนะ ไม่กี่วันเองที่ขยายแปลงมา ปลูกอันละนิดอันละหน่อยพอได้กิน ได้เก็บ ไม่ต้องไปซื้อเนาะ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ผักจะกิน ส่วนมากจะซื้อแตง แตงเอามาตำ ตำส้มตำ ซื้อข้าวโพดไปกิน <laughs> เพราะว่าทางนี้ปลูกข้าวโพดไม่ได้เนาะ มันเป็นที่แคบๆ เก็บรักษายากเวลา เวลาต้นแห้งใบแห้งน่ะ จะเผาก็ไม่ได้ไง มันต้อง ซื้อกิน อันไหนที่มันทำยากก็ไม่ต้องทำ ทำสิ่งที่เราทำง่ายๆ ได้กินไวๆ แล้วก็ไม่ต้องไปเดือดร้อน พี่ๆน้องๆเนาะ เวลาเราจุดมันควันเนาะ พวกซังข้าวโพด จะมากบมาไถไม่ได้ ก็ไม่ได้เหมือนชาวสวนชาวไร่ชาวนา เพราะว่าไม่มีรถไถเนาะ จะสับทำปุ๋ยหมักมันก็ดูยุ่งยาก กินแบบง่ายๆแบบนี้แหละ ไปไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกๆคนที่เข้ามารับชม อันนี้ก็ใส่แล้วแหละ เมื่อวานใส่ทางนี้ จะเป็นพวกกวางตุ้ง แล้วก็ผักผักชี คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ